นี่ครับ พระยุคต้นที่หายากๆของหลวงพ่อกวยครับนี่ อ่านี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ปั้นสนนะครับเนื้อเดียวกับขุนแผนขี้องพายเลยนี่ โอ้โหเหมือนกันเปี้ยดูเนื้อดิ อืมเนื้อโซนเดียวกันเลยครับเป็นพระยุคต้นเป็นพระทำ น้อยนะครับสร้างน้อยนะหลวงพ่อทำเองเสกเองนะครับยุคต้นเลยนี่ยังขี้องพายนะครับอันนี้ผมเปิดไว้อ่าหนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพันครับ อ่าอันนี้หายากมากนะอันนี้ไม่ได้สวยนะครับอันนี้คือหายากมาก อ่าอันนี้หายากสุดๆเลยอันนี้ก็หายากเหมือนกันและอันนี้มันนิยมด้วยนะครับก็เลยเล่นกันสู้ ดิเห็นไหมเนื้อเดียวกันเลยให้ดูด้านหน้า นี่นะครับเป็นเนื้อโซนแก้สายเสกครับเป็นเนื้อนิยม จะมีมวลสารคือทั้งองค์เลยเป็นพวกแร่สายเสก ผงพุทธคุณผงอิทิเจนะครับทั้งองค์เลย เห็นไหมแบบแบบนี้ก็คือพวกสายเสกกันอ่ะก็จะมีแร่ต่างๆนะครับของหลวงพ่อ อืมมวลสารต่างๆทั้งองค์เลย นี่ อ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับนิดนึงส่องให้ดูในเนื้อก่อนนี่เลยครับ นี่ส่องให้ดูในเนื้อนะว่าเออแบบ เห็นไหม คือส่องไปแค่จุดเดียวก็เห็นแล้วครับว่ามวลสารแน่นขนาดไหนนะครับ อืม นี่ เห็นไหม นี่คือส่องไปตรงไหนก็เจอครับเป็นสายเสกเป็นมวลสารแบบ โคตรเยอะพี่ๆครับเราพระหนึ่งองค์จะมีมวลสารเยอะขนาดนี้นะ ลองคิดดู หนึ่งองค์จะมีมวลสารเยอะขนาดนี้นะครับ ต้อง ต้องสะสมมวลสารเท่าไหร่ต้อง ตั้งใจสร้างตั้งใจเสกแค่ไหนครับนะได้มวลสารขนาดนี้และเป็นยุคเดียวนะต้องเป็นยุคต้นยุคเดียวที่จะมีมวลสารแน่นขนาดนี้นะแก่สายเสกขนาดนี้นะครับไม่แปลกใจที่เรียกว่าเนื้อนิยมเพราะว่า ถ้ายุคหลังๆมาจะเป็นพวกเนื้อพวกน้ำมันหรือเนื้ออะไรไปแล้วนะที่จะนิยมนะครับ นี่ อ่ะอันนี้ครับของหายากเลยเป็นพิมพ์โคนสมอนะนะเป็นพิมพ์พระโคนสมอนะครับทอดพิมพ์มาหลวงพ่อทอดพิมพ์โคนสมอมาให้ไหมสังเกตดูจะตื้นๆนิดนึงหน้าตาจะไม่ค่อยติดอันนี้คือสวยแล้วนะครับนี่คือไม่ผ่านการใช้งานนะแต่คือทอดพิมพ์มาก็เลยไม่ชัดมากนะครับ นี่ อ่ะองค์นี้ครับแบ่งบูชาครับครับเอาสามพัน สองร้อยพอ นี่ เอาสามพันสองร้อยพอ นี่ครับ ใครอยากได้ทีเด็ดแบบนี้ครับก็นี่เลยทักครับแอปเขียว ที ยู เอ็น จี Fc แปด แปด นะครับหรือใต้คอมเมนต์เลยผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้ว ก็ใครดูคลิปแรกฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์และคอมเมนต์ให้หน่อยนะใครคอมเมนต์บ่อยๆแชร์ให้บ่อยๆขอบคุณมากๆครับโอเควันนี้สวัสดีครับ